พามาป้ายยาเพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้ BMW G หกสิบ ครับผม ส่วนตัวพี่ดีมชอบนะ แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนโช้คอีกนิดนึง จัด fitment สวยๆหน่อย แล้วก็ได้ล้ออีกสักชุดหนึ่ง ลูกค้าเนี่ยขออนุญาตเปลี่ยนล้อตอนแรกอยากจะได้ล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด แต่รอไม่ไหวปัญหามีอยู่เล็กน้อยว่าพี่เขาอยากเปลี่ยนเบรก M Performance ด้วย และเบรก M Performance สำหรับ generation นี้ตัวถัง G หกสิบ เป็นปั๊มหก pot และที่สำคัญครับ จาน สี่ร้อยยี่สิบ มิล บอกเลย โคตรใหญ่ นี่ฮะ จานใหญ่มาก หนึ่งวันผ่านไปไวเหมือนโกหกเพื่อน <laughs> วันนี้ลูกค้ากลับมาจัดโช้ค strut ปรับเกลียว
ครับ
แบรนด์อะไรพี่คิว
อาร์ เอส อาร์ รุ่น Best I ครับผม ตรงรุ่น G หกสิบ
เฮ้ย
นะ
โช้ค number one in Japan ก็ทำใส่รถเยอรมันด้วยเหรอพี่คิว
ใช่ ตอนนี้คือทาง อาร์ เอส อาร์ ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขากำลังพัฒนาสำหรับรถยุโรปหลาย ๆ รุ่นนะ
อ่า มันเป็นโช้คที่เนียนที่สุด
นุ่มเนียนนุ่มเนียน
เนียบที่สุดอ่ะขับแล้วเนียบที่สุดของ monotube
อ่าประมาณนั้น
อ่า มาชมความหล่อพร้อมๆกัน
อ่า
แม่
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
ชอบไหมพี่คิว
หล่อนะ
อ่า
คือล้อลายนี้เราได้ทรงหล่อๆบอกเลยว่าแล้วเหมาะกับรถ series ห้ามากนะ ใครสนใจจะแต่ง G หกสิบ แบบนี้ก็เข้ามาได้
ใช่ล้อยางโช้คเบรก body part
ใช่ครับ มีครบนะครับ
อ่า ใช่หรือจะเป็นสาย Bimmer รุ่นอื่นที่นี่ก็แน่นอนครับผลงานการันตี
ถูกต้อง
โดยผู้ใช้ BMW
ผู้ใช้จริง
เหมือนกันแต่งรถที่นี่ครับสวยมีทรงใช้งานได้จริงครับ
ใช่ครับผม
สวัสดีวัยรุ่น Racespec ครับผมเพื่อนๆอยู่ที่ดรีม Racespec กัน Racespec Wheel เพื่อนแท้คนรักรถครับสำหรับคลิปนี้ครับเราอยู่กับรถกลุ่ม D Segment ค่าย BMW เป็นรุ่นที่เรายังไม่เคยทำลงช่องก็ถือโอกาสเลยละกันนะพามา test ด้วยพามาแต่งกันด้วย <laughs> พามาป้ายยาเพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้กันด้วยนะครับรถรุ่นนั้นก็คือ BMW G หกสิบ ครับผมสำหรับรุ่นที่พี่ดิมขับอยู่ตอนนี้เป็นรุ่น ห้าสองศูนย์ ดี ครับผมซึ่งเราว่ากันที่สเปครถคร่าวๆเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ twin turbo ให้พละกำลังรวมนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้านะฮะแรงบิดที่สี่ร้อยนิวตันเมตรถือว่าเป็นพิกัดที่ปกติเนาะที่อยู่ในพิกัดนี้แต่สิ่งที่ได้มาก็คือคุณได้ body ใหม่ของเจ้า G หกสิบ เขาใหญ่ขึ้น อลังการขึ้น ออปชั่นเขาก็ให้มากำลังดีครับจอก็จะเป็นตัว Curve Display พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยตัวใหม่แล้วในสนนราคานะครับสำหรับ ห้าสองศูนย์ ดี G หกสิบ ก็ สามล้านเจ็ดกว่ากว่าไม่รวมส่วนลด ไม่รู้ว่าตอนที่ทำคลิปเนี่ยมีส่วนลดอะไรหรือเปล่านะครับเรื่องความแรงก็อย่างเหมือนอย่างที่บอกไปครับจ่ายราคานี้ยังมีรถแรงกว่านี้อีกเยอะครับ แต่อย่าลืมครับ bmw ครับมันบ่งบอกถึงภาพลักษณ์บ่งบอกถึงความประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณ ซึ่งตัว G หกสิบ คันนี้ก็โอโถงนั่งสบายครับ ช่วงล่างไม่ได้ถึงกับนุ่มนวลมากพี่ดิมว่าช่วงล่างมันแอบสปอร์ตเล็กๆ ไม่ได้นุ่มอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดกระด้างอะไรขนาดนั้นเช่นเดียวกัน เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็น body แบบนี้มันน่าจะต้องนุ่มกว่านี้สิ อย่าลืมครับนี่คือ bmw ครับแบรนด์ของ Motorsport Character ของ bmw เขาจะให้อารมณ์ feeling สำหรับผู้ขับขี่ที่อยู่หลังพวงมาลัยมาก่อนผู้นั่งเสมอ <laughs> อันนี้ก็ว่ากันตามตรงค่ายคู่แข่งอย่างค่ายดาวสามแฉกถ้าเป็นพิกัดเดียวกันเขาก็อาจจะมีความนุ่มนวลกว่านี้อ่ะก็ต้องว่ากันตามตรงแต่พูดถึง bmw ครับถ้าคุณเป็นคนขับรถเองใช้รถเองครับ series ห้า G หกสิบ ห้าสองศูนย์ ดี มันเหมาะกับคุณแน่ๆส่วนตัวพี่ดีมชอบนะแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนโช้คอีกนิดนึงจัด fitment สวยๆหน่อยแล้วก็ได้ล้อสักชุดหนึ่งล้อที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นขนาดยี่สิบนิ้วอยู่แล้วนะแต่ว่ามันสู้ล้อแต่งไม่ได้อยู่แล้วซึ่งคันนี้ครับเดี๋ยวเรามาใส่ของแต่งกันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วจะพามาชมความหล่อ ของเจ้าคันนี้พร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยคันนี้ครับติดตั้งเบรกใหม่ด้วยและเบรกเป็นเบรก M Performance หก pot จับจาน สี่ร้อยยี่สิบ มิลโอ้โหยานจานใหญ่เบ้อเร่อเอ้าไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปเจอท้ายรถดีกว่าว่าของแต่งคันนี้มีอะไรกันบ้างครับ ลูกค้าเนี่ยนะครับขออนุญาตเปลี่ยนล้อตอนแรกอยากจะได้ล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด แต่รอไม่ไหวพี่เขาเป็นคนใจร้อนยางติดมาเป็นขอบ ยี่สิบ อยู่แล้วงั้นก็ขอเป็นขอบ ยี่สิบ ละกันแต่ปัญหามีอยู่เล็กน้อยว่าพี่เขาอยากเปลี่ยนเบรก M Performance ด้วยและเบรก M Performance สำหรับ generation นี้ตัวถัง G หกสิบ เป็นปั๊มหก pot และที่สำคัญครับจาน สี่ร้อยยี่สิบ มิลบอกเลยโคตรใหญ่นี่ฮะจานใหญ่มากต้องบอกงี้ล้อขอบ ยี่สิบ จาน สี่ร้อยยี่สิบ มิลแล้วก็ปั๊มหก pot โหเรียกเป็นว่างานหินเลยทีเดียวล้อส่วนมากนะเขาต้องบอกกันตามตรงว่าติดตั้งไม่ได้ติดคาลิปเปอร์แต่เรา fitting อยู่หลายชุดและจบเป็นล้อชุดนี้ครับกับ Red Force ดี เอฟ ศูนย์ สาม ล้อ Force สั่งตัดค่ายคุณภาพที่วัยรุ่น bimmer วัยรุ่นสาย performance นิยมกันเป็นวิธีการผลิตแบบ Force แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นสี Diamond Black และล้อตัวนี้เรามีสต็อกเลยทันทีนะครับลูกค้าใจร้อนขับเดิมไม่ได้การติดตั้งล้อกับรถที่มีซุ้มค่อนข้างใหญ่แบบนี้ก็ต้อง มีตัวนี้นิดหนึ่งตัวช่วยตัวช่วยนี่ฮะ spacer อี ที เอฟ ตัวนี้เขาจะเป็น spacer ที่ผลิตจาก Aluminum Forged มีการเจาะระบายอากาศ และเขามี hub link มาให้ด้วย มีน็อตมาในให้ชุดด้วย ไม่ต้องกลัวแล้วกับการลอง spacer นะครับ เพราะว่า spacer อี ที เอฟ เนี่ยรถพี่ดีมเองก็ติดตั้งไปหลายคัน หรือรถลูกค้าเองเนี่ยก็ติดตั้งไปเยอะมากๆนะครับเป็น spacer ที่มาช่วยแก้ปัญหาร้านล้ออย่างเราได้เลย มาดูที่รายละเอียดของเบรกเราก่อนแล้วกันเบรก M Performance ตัวเนี้ยนะครับมีอะไรที่พิเศษบ้าง ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาผลิตมาสำหรับ series ห้า G หกสิบ เลยตัว จี สามสิบ เขาจะเป็น C pot ใหญ่ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยออกแบบใหม่เลยเพื่อสำหรับ G หกสิบ โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ผลิตโดย Brembo นี่ นะครับ อ่าเห็นไหมเบรก Performance เนี่ยนะครับส่วนมากก็ Brembo จะรับสัมปทานรับผลิตให้สำหรับเบรกชุดนี้ก็เราเบิกทาง บี เอ็ม ตรงเลยเพราะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเบรกชุดนี้เราใช้ตัวถังในการลงทะเบียนนะครับดังนั้นเบรกตัวนี้จะอยู่ใน บี เอส ไอ เพราะว่าเป็นเบรกตรงรุ่นเลยนะครับผมหน้าเขาจะเป็นหก pot จับจาน สี่ร้อยยี่สิบ มิลนะส่วนจานหลังก็จะมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเบรก single pot มีเบรกมือไฟฟ้าในตัวด้วย ยังไม่จบครับคันนี้เสริมกิมมิคลูกเล่นเล็กๆชุดแต่งคาร์บอนตอนแรกป้ายยาพี่เขาให้เอารอบคันพี่บอกว่าขอรอบหน้ากันรอบนี้โดนไปเยอะแล้วขออัปเกรดเป็นหูกระจก พี พี ไดคาร์บอนตัวนี้เราจะจำหน่ายเป็นของทางครับเทคงานจะเนียบสวยคมเหมือนของค่ายเลย แต่ราคาจะถูกกันประมาณสัก สองถึงสาม เท่า แล้วก็นี่เลยครับ wing หลัง พี พี ไดคาร์บอนอีกเช่นเดียวกัน ให้ทีมงานติดตั้งกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราพามารีวิวภาพรวมของรถคันนี้ให้เพื่อนๆได้รับชม ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพการเบรกและความสวยงามเมื่อติดตั้งล้อชุดนี้ลงไปด้วยนะครับอ่ะยังไงฝากติดตามกันต่อครับ
One day later.
โอ้โห ลูกค้ากลับไปกี่วันคิว
ตอนมาใส่ล้อยางใช่ไหม
อ่า
วันเดียว
ป้ายยาจนได้ ตอนแรกเฮียเขาจะไม่โหลดไม่โหลด
ใช่ครับ
อ่าก็ว่าแล้วตอนรีวิวล้อ
อ่า
แหม่เราก็
มันลอยไหม
ลอยไปหน่อยนึงมันต้องมีมันต้อง
มันลอย คือจริงๆลูกค้าเขาก็อยากจะโหลดอยู่แล้วแต่แต่เขาบอกว่าขอลองดูแบบไม่โหลดก่อนอ่าว่ามันแบบประมาณไหน
อ่า อ่า หนึ่งวันผ่านไปไวเหมือนโกหกเพื่อน วันนี้ลูกค้ากลับมาจัดโช้ค strut ปรับเกลียว
ครับ
แบรนด์อะไรพี่คิว
อาร์ เอส อาร์ รุ่น Base I ครับผมตรงรุ่น G หกสิบ
เฮ้ย
นะ
โช้ค number one in Japan ก็ทำใส่รถเยอรมันด้วยเหรอพี่คิว
ใช่ ตอนนี้คือทาง อาร์ เอส อาร์ ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขากำลังพัฒนาสำหรับรถยุโรปหลายๆรุ่นนะ
อ่าข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบโช้คแบรนด์อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นอย่าง อาร์ เอส อาร์ เนาะ อาร์ เอส อาร์ ก็ใช้พื้นฐานของถนนบ้านเรา ข้อดีของการใช้พื้นฐานของถนนบ้านเราในการ matching หรือ test เนี่ยจะได้ feeling ที่ตอบโจทย์กับถนนบ้านเรามากที่สุด
ใช่ถูกต้องนะครับ
อ่าโช้ค monotube เนี่ย
อ่าฮะ
ก็ว่ากันตามตรงว่ามันเป็นโช้คสำหรับถนนเรียบ โช้คสำหรับ high speed
เน้น performance
อ่า
อ่า
ในย่านความเร็วต่ำเนี่ยมันก็จะเป็นจุดอ่อนของโช้ค
ครับ
monotube ในหลาย ๆ แบรนด์ ซึ่ง อาร์ เอส อาร์ เป็นโช้ค monotube ที่นุ่มที่สุด
อ่าฮะใช่
อ่า เทียบกับทุกแบรนด์เลยให้เพื่อนๆแยกก่อนนะว่าเฮ้ยโช้คที่นุ่มเนี่ยส่วนมากจะเป็นโช้ค twin tube
ใช่ใช่ครับ
อ่าซึ่งโช้ค twin tube ที่เรารู้จักกันแบบก็จะเป็น เค ดับเบิลยู ก็ถ้าเป็นโช้คญี่ปุ่น
ก็เทอิน
อ่าก็จะเป็น Tein
ใช่
อ่าก็ยังเป็นข่าวร้ายสำหรับ G หกสิบ อยู่สำหรับใครที่แบบชื่นชอบ
<laughs> อยากได้ เคดับเบิลยู
โช้ค ก็ยังไม่มีเพราะนั้นโช้คที่ดีที่สุดใน
ครับ
G หกสิบ ตอนนี้
ณตอนนี้นะ
ก็ต้องเป็น อาร์ เอส อาร์
ใช่ฮะ
นะครับรุ่น Best i ตัวนี้
ถูกต้อง
ซึ่งสำหรับโช้ค อาร์ เอส อาร์ ด้านหน้าเนี่ยจะปรับนุ่มแข็งได้
สามสิบหก
อ่าแต่สำหรับรถรุ่นนี้
นะครับ ข้างหลังปรับได้ ยี่สิบสี่
อ่าเป็น ยี่สิบสี่ระดับ
มันมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ปรับค่อนข้างจะพิเศษกว่ารุ่นอื่น
อ่า
เพราะส่วนมาก เอส อาร์ เนี่ยจะปรับได้ สามสิบหก ทั้งหน้าทั้งหลัง แต่รุ่นนี้เขาออกแบบมาหน้า สามสิบหก หลัง ยี่สิบสี่ ก็ออกแบบว่าถือว่าน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับที่เขามา
อ่า อ่า
matching ในเมืองไทย
อ่า
นะครับ อืม
ซึ่งเมื่อกี้เราลองโดดคอสะพานนะ
อือฮึ
ดูดถนนขึ้นอันนี้แน่นอน
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้ปรับไว้แค่ค่ากลาง
ครับ
สำหรับตัวพี่ดิมนะ
ครับ
เทสแล้วยังรู้สึกว่าติดย้วยไปนิดนึง
ติดยศไปหน่อย
ต้องเพิ่มความแข็งขึ้น
รอยต่อเป็นไงครับรอยต่อถนน
รอยต่อเก็บดีมาก
ครับ
เก็บดีกว่าของเดิมนะครับ
ข้อของเดิมจะมีการดิ่นๆหน่อยนะ
ใช่คือจริงๆต้องบอกงี้ว่า G หกสิบ เนี่ยสำหรับตัว ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะกระด้างนะ
ใช่
ถ้าพูดถึงในรถพิกัด D segment body ใหญ่ๆแบบเนี้ย
ใช่
จริงๆเราคาดหวังว่ามันจะนุ่มกว่านี้นะ
ใช่ฮะ
คือมันติดสปอร์ตไปหน่อยนึง
อืมเพราะเพราะจริงๆมันเป็นรถที่แบบสำหรับกึ่ง
อ่ะซึ่ง
วี ไอ พี เลยไหม
ใช่พื้นฐานของเดิมจริงๆควรจะนุ่มกว่านี้
ควรจะนุ่มกว่านี้เนาะ
อ่าเพราะนั้นคือลูกค้าเนี่ยอันดับแรกคือชอบแต่งรถ
ใช่
อ่าสองคือของเดิมเนี่ยมันกระด้างไปหน่อยสามคืออยากได้ทรงสวยๆเพราะนั้นคือก็เลยต้องมาจบอีกรอบเป็นเป็นโช้ค
อ่า ถูก
อาร์ เอส อาร์ Best I
ถูก ถูกต้องใช่แล้ว
มันเป็นโช้คที่เนียนที่สุด
นุ่มเนียนนุ่มเนียน
เนียบที่สุดอ่ะขับแล้วเนียบที่สุดของ monotube
อ่าอ่าประมาณนั้น
อ่า และราคาเขาก็อยู่ใน rate ประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ไม่เกินนี้จับต้องได้
ใช่ครับรุ่นนี้อยู่หกหมื่นห้า
อ่า หกหมื่นห้าพัน นะไอ
ใช่ครับ
เอส อาร์ เนี่ยจริงๆเราเคยไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ
อือฮึ
คือเราไปเยี่ยมชมโรงงานเขาพี่คิว
ใช่ใช่พี่ดีมเคยไปอยู่
คือโรงงานเขาไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ
แต่เราเห็นถึงความใส่ใจของเขา
ครับ
คือโช้คเขาผลิต handmade ทุกชุดพี่คิว
สุดยอดอ่ะ
ใช้คนในการประกอบ
ก็ละเอียดมากว่างั้นเถอะ
ใช่ละเอียดคือโช้คจะไม่ค่อยผิดเพี้ยน
อ่า
อ่า
จะค่อนข้างเสถียรเลยว่างั้นเถอะ
ใช่เสถียรมากๆโอ้เท่าที่ขับมาก็ถือว่า
เนียนไหม
เนียนขึ้นเนียนขึ้นเราเป็นคนขับรถเร็วเนาะ
เนียนไหม ครับ
เราคาดว่าถ้าเจ้าของรถเนี่ยอยากให้การขับขี่ดีที่สุดเนี่ยจะต้องแข็งกว่านี้นิดนึง
ครับ อ่า
มันไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้นหรอกปรับขึ้นเพิ่มอีกพี่มองว่าน่าจะสักสี่ระดับพี่คิว
ใช่ แล้วสี่ระดับนะ
หน้าสี่หลังสี่
อ่า อ่าจัดไป
ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูทรงรถกัน
มาเลย
ว้าบ มาเพื่อนๆมาชมความหล่อพร้อมๆกัน
อ่า
แม่
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
ชอบไหมพี่คิว
หล่อนะ
อ่า
คือล้อลายนี้เราได้ทรงหล่อๆบอกเลยว่าแล้วเหมาะกับรถ series ห้ามากนะ
ตัวท็อปเขาเนี่ย ไอ ห้า G หกสิบ จะติดเป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
อ่าฮะ
อ่าจริงๆเจ้าของรถอ่ะใจตอนแรกอยากได้ ยี่สิบเอ็ดนิ้วแต่ใจร้อนอ่า
ยี่สิบเอ็ดใช่ครับ คือออกรถมาแล้วก็อยากหล่อเลยอ่ะ
ใช่เพราะล้อยี่สิบเอ็ดอ่ะมันเป็นล้อที่เราต้องสั่งตัดอยู่แล้ว
มันไม่ มันไม่มีในตลาดมันไม่มีในตลาดครับอืม
ใช่ เพราะว่า ล้อที่นิยมใช้กันรถพิกัดรถส่วนมากเนี่ยส่วนมากก็จะเป็น
ครับ
ยี่สิบ นิ้ว ล้อใหญ่อะต้นทุนก็แพง ไม่มีใครอยากจะสต็อก
ใช่ครับ
เดี๋ยวจับลายผิดมาเนี่ยต้นทุนชุดเป็นแสน เดี๋ยวเราจะติดมือซะเปล่าๆอ่า
แล้วยี่สิบเอ็ดมันไม่มีรถที่มาใส่กันทั่วไปอ่ะ
ใช่ ก็เลยต้องขออนุญาตเพื่อนๆเอฟ
ใช่
ซี ทุกท่านที่เป็นแฟนช่องแฟนเพจต้องขอความกรุณาจริงๆตั้งแต่
ครับ ครับ
ยี่สิบเอ็ด นิ้วขึ้นไปก็ขออนุญาตเถอะสั่งตัดเถอะครับ
สั่งตัดดีกว่าครับ จะได้ลายที่ถูกใจ
ใช่ ล้อร้านเราเนี่ยมีประมาณสักสองร้อยชุด
ใช่ลายแบรนด์ด้วย
อ่าซึ่งบางลายก็ติดมือแต่ยี่สิบเราก็ถือว่าโอเคทางที่จะไปได้แต่ขอบใหญ่กว่านั้นเนี่ยค่อนข้างลำบาก
ครับ เผื่อเจอเนื้อคู่เผื่อเจอเนื้อคู่ ถูกต้องฮะ
อ่ะมาว่ากันที่
นะ
คันนี้กันต่อ
ครับ
ล้อตัวนี้ก็แน่นอน Red Force บี เอฟ ศูนย์ สาม
ขอบยี่สิบ
ก้านเจาะทะลุ
ใช่สี Diamond Black
โอ้ยคาลิปเปอร์
อันนี้คือเบรกแต่งนะครับ ไม่ได้เบรกติดรถนะเขาเรียกว่าเบรกเอ็มเพอร์ตรงรุ่น
อ่า อ่า
G หกสิบ
โอ้โหเหลืออยู่มิลเดียวอ่ะจริงๆจาน สี่ร้อยยี่สิบ มิลเนี่ยมันต้องใส่ ร้อยยี่สิบเอ็ด แหละคือเรา fitting ร้อยยี่สิบ อยู่หลายลายก็มีผ่านอยู่ลายสองลาย
ไม่กี่ลาย
ซึ่งเจ้าของรถเขาชอบดีไซน์นี้ก็เลยจัดเป็นตัวนี้รับกับสีรถเลยถือว่าติดตั้งมาแล้วทรงคุณค่าเหมาะสมกับรถมากๆมูลค่าล้อนะแสนสามห้าบวกค่า Air Pocket อีก ห้าพัน แสนสี่
ใช่
คันนี้ก็รัดกับยางเดิมได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ใช่ครับ
ส่วนโช้คเนี่ย
ครับ
นะครับ อาร์ เอส อาร์ ที่เราติดตั้งลงไป
ฮะ
นะฮะเราก็ทำการวัดสเปคเดิมความสูงเนี่ยจากด้านล่าง
ครับ ครับ ฮะ
ถึงด้านบนเนี่ย
ฮะ
นะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เซน
เจ็ดสิบสามเซน
นะครับตอนนี้เราโหลดลงไป สอง เซนหรือยี่สิบมิลนะครับ
แค่สองเซนเองนะจริงๆโหลดได้เยอะกว่านี้นะกว่านี้นะ
ใช่แต่ลูกค้าเนี่ยเป็นผู้ใหญ่อยากจะได้ทรงสวยขึ้นแต่ก็อยากขับขี่สบาย
ครับ ใช่ อยากขับขี่สบายกลัวเตี้ยไป
เออก็ ก็ถือว่าโช้คตัวนี้โหลดได้น้อยด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่าโหลดเยอะก็ได้โหลดน้อยก็ได้
ใช่
อันนี้ถือว่าครอบคลุมครับส่วนด้านหลังโหลดไป
ถูกต้อง
ยี่สิบ มิลเหมือนกัน
ยี่สิบมิลเท่ากันแต่ด้านหลังจะดูลอยกว่าห้ามิล
อ่า เพราะว่าด้านหลังเนี่ยพื้นฐานของของรถรุ่นนี้
ครับ
ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้า ห้า มิลอยู่แล้วเพราะนั้นเราก็จะลดลงไปอีก
เป๊ะเลย
ยี่สิบ มิลก็เหลือ สอง เซน
ใช่ครับ
อ่าด้านหน้า
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด ด้านหลังก็อยู่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า
ใช่ครับถูกต้อง
เนี่ยแหละซึ่งคันนี้เดี๋ยวเราจะต้องป้ายยาเพิ่มอีก
อ่ะ
อ่า body part รอบคันต้องมานะคิวนะ
จัดนี้ไปแล้ว
อ่าจัดหูกระจกไปแล้ว
จัดหูกระจกกับสปอยเลอร์หลังไปแล้ว
อ่า สปอยเลอร์หลังที่ดูคลิปนี้
ครับ
นะครับอยากจะติดตั้ง body part รอบคัน
ครับ
คาร์บอนของ G หกสิบ ที่ Racespec เรามีสต็อกเลยนะครับเป็นงาน
ครับ ใช่ครับ
พี พี อี ซี ไดคาร์บอนของค่าย
ถูกต้อง
Craftech Carbon
ครับเทคใช่ฮะ
ค่ายของเขาเนี่ยจะเป็นแบรนด์ของคนไทยนำเข้ามาภายใต้แบรนด์ของ Craftech ชิ้นงานของเขาจะเน้นเป็น พี พี อี ซี เป็นชิ้นงานเดียวกับแบรนด์ชั้นนำจะได้ผ้าที่คมที่ใสขึ้น
ถูกต้อง คม ใช่
มูลค่าอาจจะสูงนิดนึงแต่ยังไงถ้าเทียบกับของแท้ก็ถือว่ายังถูกกว่าหลายเท่า Yes อ่า
แต่งานดี โอ้ถูกเพราะของแท้ราคาค่อนข้างสูง
ใช่
นะครับ
สวยงามทรงคุณค่าเกินราคาแน่นอน
ใช่
เพื่อนๆท่านใดที่ใช้ G หกสิบ อยากจะแต่งแบบครบครันครบวงจรนะครับก็แวะมาที่
ครับ
Racespec ได้เลย
ใช่เลี้ยวเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ
อ่าแต่ถ้าสำหรับใครที่ใช้ตัว ห้าสามศูนย์ อี อยู่หรือจะเป็นไอ
อ่า
ห้า G หกสิบอยู่มีถามมาเหมือนกันพี่คิวโพสต์ลงไปเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มียังครับพี่ดรีม ต้องขออภัย ไอห้า
<laughs>
เนี่ยเป็นช่วงล่างถุงลมไม่มีแน่ๆ
ใช่ ถุงลม
ส่วนห้าสามศูนย์ อี ก็ยังไม่มีเหมือนกัน
ข้างหลังจะเป็นถุงลมตัว E
เพราะนั้นก็จำกัดเฉพาะ ห้าสองศูนย์ ดีก่อนสำหรับใช่
เพราะข้างตัว D จะเป็นสปริงหน้าหลังเปลี่ยนโชคได้
ใช่ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปร้านให้เด็กๆปรับจูนเดี๋ยวเราพา test กันอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเราไปเจอกันในรถครับ
ครับ ครับ
โอเค ตอนนี้เราก็ทำการปรับเซตใหม่อีกหนึ่งรอบ
ครับ
แล้วก็พามา test กัน
อ่า
เมื่อกี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังเด้งๆอยู่นิดนึง ปรับขึ้นอีกสี่ระดับ ด้านหน้านิ่งขึ้นนะ
ครับผม นิ่งขึ้นแล้วก็ดู
นิ่งขึ้น
stroke ใหม่ด้วยนะรอยต่อรู้สึกจะเนียนขึ้น
หลังเป็นไง
ดีขึ้นไหม ไม่ไม่ไม่ดีแล้วนะ
อ่า นี่แหละมันคือการปรับจูนโช้คครับเพื่อนๆ
ครับ
การ setting โช้คบางทีเนี่ย ค่าที่แบบทางแบรนด์ให้มา
ครับ
เขาก็จะอาจจะให้มาเป็นค่ากลาง แต่สุดท้ายรถแต่ละรุ่นพอเวลาเรามา
อ่า
test กัน
ครับ
มันคือความเข้าใจของเราแหละ ว่าเราจะปรับเซตยังไงให้รถแต่ละรุ่นที่ติดตั้งโช้คแบรนด์นั้นๆลงไปเนี่ยประสิทธิภาพการขับขี่ดีที่สุด
ใช่ฮะ ใช่
การติดตั้งโช้คเนี่ยเหมือนที่พี่ดิมพูดไปทุกไลฟ์เวลาเราไลฟ์คุยกันเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ก่อนเลือกโช้คเลือกร้านก่อน
เลือกร้านก่อนนะครับหาร้านที่มีการติดตั้งปรับเซตตั้งจูนเป็นติดตั้งได้กับติดตั้งเป็นไม่เหมือนกันนะ
อ่า ใช่ เออเออนุ่ม ใช่
นะครับ
smooth ขึ้นนะเมื่อกี้ค่ากลางเนี่ยที่เราติดตั้งไปให้ลูกค้าเนี่ย มันนุ่มแต่มันแอบโยนโยนใช่แอบโยนโยนด้านหลังก็จะมีกระแทกนิดนึง
หน้าใช่ไหมด้านหน้า อ่า มีดิด มีดิดดีดหน่อยๆ
อ่า
นะครับ
แต่ตอนนี้เราก็จะเพิ่ม stroke ของด้านหลังเพิ่ม
ใช่ครับ
แล้วก็ปรับหนืดให้เพิ่มขึ้นเพื่อลดอาการยุบตัวจริงๆถ้าเราไม่ติดนุ่มนะข้างหน้ายังแข็งได้กว่านี้แต่อันเนี้ยผู้ใหญ่ใช้
ด้านหน้า ผู้ใหญ่ใช่
อยากจะให้ประมาณนี้แหละ
ใช่ครับ
โอเคก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
อ่าคันนี้ก็เบ็ดเสร็จเนาะ
อาร์เอสอาร์ โอ้
ล้อแม็ก
ล้อแม็กขอบยี่สิบ
อ่า
แบรนด์เลดฟอร์ด
เบรก M Performance สำหรับ G60 ตรงรุ่นสำหรับตัวนี้กี่
ครับ
pot พี่คิว
หก pot ครับ
โอ้โหแนว
จานหน้าก็สี่ร้อยยี่สิบมิล
โอ้โห
เต็มเต็ม
นะสำหรับเบรกตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็น่าจะทำมาสำหรับใครที่แบบต้องการเบรกที่ดีกว่า generation ที่แล้วเรื่องการเบรกพี่ดิมบอกเลยว่าโคตร
ครับ
smooth
เป็นไง feeling เบรกเป็นไง
โอ้โหนุ่มเท้าตึง
อืม
ดูดอยู่
ใช่
จิกกว่าไม่ต้องใส่เบรกนอกค่ายเลยพูดตรงๆราคาเบรกเท่าไหร่พี่ยู
ครับ จากปกตินะ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน แต่ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่อยู่ที่ สองแสนกับห้าพัน
สองแสนกับห้าพัน
ใช่ครับ
อ่าเป็นช่วงๆนะ
เป็นช่วงๆนะ
อ่าไม่ใช่หลิงหุ้ยนะ
A do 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 do, a do ba do ba do.
มามุกอีกนี่แกโอ้โห
ตายไปแล้ว
โอ้นานมากเลยนะพวกนี้
ไปสวรรค์แล้วหนึ่ง
ยังอยู่นะ
หนึ่งตัว
ใครสนใจจะแต่ง G60 แบบนี้ก็เข้ามาได้
ใช่ล้อยางโชคเบรก body part
ใช่ครับมีครบนะครับ
อ่า ใช่หรือจะเป็นสาย Bimmer รุ่นอื่นที่นี่ก็แน่นอนครับผลงานการันตี
ถูกต้อง
โดยผู้ใช้ bmw
ผู้ใช้จริง
เหมือนกัน
ครับผม
นะครับเพราะนั้นคือมั่นใจเลยว่าเพื่อนๆเลี้ยวเข้ามาที่เนี่ยสิ่งที่พี่ดิมให้เพื่อนๆก่อนเลยคือคุณภาพการแต่งรถทุกวันนี้ครับเราหาข้อมูลกันได้แล้วว่า
ฮะ ใช่
เฮ้ยเราอยากได้ของดีแค่ไหนงบเราตั้งไว้เท่าไหร่
ครับ อืม
นะครับที่เหลือก็ให้ทีมงานมืออาชีพแบบเราเนี่ยไว้ดูแลรถที่คุณรักบอกเลยว่าแต่งรถที่นี่ครับสวยมีทรงใช้งานได้จริงครับ
ครับ อืม ใช่ครับผม
สุดท้ายกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคลิปหน้าเราเจอกันใหม่
คิดจะแต่งรถคิดถึง Racespec นะคร
แหมั
บ
ลีเลเหลือเกินนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ